ลของอีกฝ่ายจะไม่ค่อยเรียบร้อยหรือแม้กระทั่งหยาบคาย แต่ผู้ชมส่วนใหญ่ในตอนนี้กลับชอบแบบนั้น แค่มีความแปลกใหม่ ดึงดูดสายตาก็จะมีคนสนใจไม่ขาดสาย สตีฟเกรย์กลายเป็นนักมายากลเน็ตไอดอลในพริบตา มีแฟนคลับมากมายและนักลงทุนหลั่งไหลเข้ามา ในไม่ช้า การแสดงแบบซ้ำซากของเบิร์ตและแอนตันก็ยากที่จะรักษาผู้ชมไว้ได้ จากที่เคยตั๋วขายหมดเกลี้ยง กลายเป็นมีที่นั่งว่างเต็มไปหมด และคนดูก็เป็นคนแก่ๆทั้งนั้น ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของโรงแรมอย่างหนัก ในที่สุดเจ้าของโรงแรมก็ทนไม่ไหว สั่งให้พวกเขาทั้งคู่ต้องคิดอะไรใหม่ๆบ้าง ดูอย่างสตีฟเกรซิช่างรู้วิธีสร้างกระแส ไลฟ์สดอั้นชีสิบสองวัน ติดเทรนด์ฮอตทันที ถึงแม้ทั้งคู่จะดูถูกการแสดงแบบนี้ว่าเป็นแค่การสร้างเรื่องสร้างราวเพื่อเรียกความสนใจ แบบลิงโชว์ล้วนๆ แต่เพื่อยอดวิวพวกเขาก็ต้องยอม พวกเขาจึงคิดไอเดียใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Hot Box นักมายากลทั้งสองจะถูกขังในกล่องกระจกต่อหน้าผู้ชม แล้วใช้รถเครนยกขึ้นไปกลางอากาศ พวกเขาจะอยู่ในกล่องแยกจากโลกเป็นเวลาเจ็ดวัน ตากแดดร้อนตลอด ไม่กินไม่ดื่ม คนธรรมดาคงทำไม่